นี่อะไรนะ สบู่ สบู่ ยาวมากเลย คือ
ไว้ซักผ้ามั้ง
นี่มันคือก้อนเดียวหรือเปล่า
ซักผ้าเหรอครับ
อ๋อ สบู่ซักผ้า หนึ่งก้อน นี่แกดูของอื่นไปแกก็ยังสงสัยเรื่องถาดตะกี้อยู่ เมื่อกี้แอบบอกว่า แวะไปถามมาแล้ว แล้วเขาอธิบายแล้วฟังไม่รู้เรื่อง เลยเดินหน้าเครียดกลับมายังไม่ได้คำตอบ
เดี๋ยวหาให้แล้วจะบอก
เดี๋ยวจะหาให้นะคะ ท่านผู้ชมไม่ต้องผิดหวัง เดี๋ยวจะต้องหาให้ได้ก่อนกลับประเทศไทย อันนี้เลี้ยวมาอีกทางหนึ่ง ลังเล อืม
ไปไหนวะ
ของขายก็ ของกินมันก็ดูแห้งๆดิ เสียงฟ้าร้อง นี่ที่เดินเข้ามานี่เมื่อกี้แอบที่แอบกระซิบไว้ไอ้สิ่งที่แอบกระซิบยังไม่เจอ รู้สึกยิ่งเดินก็ยิ่งไม่เจอ ฝนก็จะตกแล้ว เราควรจะเปลี่ยนใจหันหลังกลับดีหรือเปล่า หรือจะเดินต่อไป